อยากจะสมัครเป็นตัวแทนประกันชีวิต เดี๋ยวนี้ง่ายมาก อยู่ที่ไหนก็ทำได้ ไม่จำเป็นต้องนัดพบกับผู้ขอสมัครและผู้ค้ำประกัน เริ่มที่ตัวแทนประกันชีวิตเปิดแอป เอ แซด ดี ขึ้นมา และทำการเข้าสู่ระบบ กดปุ่มเมนูบาร์ด้านบนซ้ายมือ เข้าไปที่ My Office และกด E-Licensing กดที่ปุ่มคลิกเพื่อเพิ่มรายชื่อผู้ขอรับใบอนุญาต เพื่อเริ่มการขอใบอนุญาตให้กับผู้สมัคร ผู้บริหารตัวแทนต้นสังกัดกดปุ่มยอมรับในการให้ความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูล หลังจากนั้นกรอกข้อมูลที่จำเป็นของผู้สมัครและผู้แนะนำ แต่หากผู้ขอใบอนุญาตหรือผู้ค้ำประกันติดคุณสมบัติที่จะต้องตรวจสอบเพิ่มเติม ระบบจะมีการแจ้งไปที่ผู้บริหารตัวแทนต้นสังกัด เลือกประเภทคำขอใบอนุญาตสมัครใหม่ ขาดต่อใหม่หรือย้ายบริษัท และเลือกโหมดในการทำข้อมูล ระหว่าง Face to Face หรือ Non Face to Face สำหรับในโหมด Non Face to Face จะมีลิงก์ส่งให้ผู้ขอใบอนุญาตทาง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล เพื่อให้ดำเนินการต่อไป โดยผู้สมัครสามารถเลือกรับลิงก์ทั้งจาก เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล หรือ Copy Link ส่งให้ช่องทางติดต่อส่วนตัวอื่นๆได้ ในส่วนของผู้สมัครที่ต้องการขอใบอนุญาตเมื่อได้รับ เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล ก็ทำการเปิดลิงก์และยืนยันตัวตนได้เลย ระบบจะทำการส่ง โอ ที พี ไปที่เบอร์มือถือของผู้สมัครที่กรอกไว้ในระบบ โดยนำเลข โอ ที พี หก หลักมากรอกเพื่อดำเนินการต่อ จากนั้นระบบจะให้ผู้สมัครให้ความยินยอมสำหรับข้อมูลชีวภาพในการจัดเก็บภาพถ่าย ให้กดยอมรับและกดยืนยันอีกครั้งเพื่อดำเนินการต่อ เริ่มจากการถ่ายบัตรประชาชนของผู้สมัครก่อนจะมีคำแนะนำในการถ่ายหน้าบัตรที่ถูกต้องแสดงขึ้นมา เมื่อพร้อมแล้วก็กดปุ่มด้านล่างเพื่อทำการถ่ายได้เลย จากนั้นก็ทำการถ่ายหลังบัตร จะมีคำแนะนำในการถ่ายหลังบัตรที่ถูกต้องแสดงขึ้นมา เมื่อพร้อมแล้วก็ทำการถ่ายได้เลย จากนั้นจะเป็นการถ่ายรูปใบหน้าหรือ Facial Recognition โดยระบบจะแสดงหน้าจอตัวอย่างในการถ่ายที่ถูกต้อง ซึ่งรูปถ่ายของผู้สมัครจะถูกใช้สำหรับการยืนยันตัวตน และนำไปใช้สำหรับการออกใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันชีวิตต่อทางคปภ.อีกด้วย เมื่อพร้อมแล้วก็กดเริ่มถ่ายภาพยืนยันตัวตนได้เลย เมื่อถ่ายเสร็จระบบจะมีการแจ้งผลการยืนยันตัวตนของผู้ขอใบอนุญาตออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ กรณีที่ได้ผลน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายืนยันตัวตนไม่สำเร็จให้ทำการถ่ายรูปใหม่อีกครั้ง กรณีที่ได้ผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแต่น้อยกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าภาพถ่ายไม่ชัดเจน กรณีนี้สามารถเลือกที่จะถ่ายรูปใหม่หรือยืนยันไปเลยก็ได้ แต่มีโอกาสที่บริษัทจะขอเอกสารเพิ่มเติมภายหลัง และกรณีที่ผล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แปลว่ายืนยันตัวตนสำเร็จให้กดยืนยันได้เลย เมื่อยืนยันตัวตนสำเร็จให้กดปุ่มกลับเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ระบบจะสอบถามการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล เมื่ออ่านแล้วให้กดยอมรับ ในแถบด้านซ้ายให้กดปุ่มข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน ระบบจะแสดงรูปภาพและเลขบัตรประชาชนของผู้ขอใบอนุญาตที่ถ่ายไปเมื่อสักครู่ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้ว ให้กดถัดไป ทำการกรอกข้อมูลเบื้องต้นของผู้สมัคร เช่น ที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ที่อยู่ปัจจุบัน รวมถึงเลขบัญชี ธนาคารกรุงศรี เมื่อครบถ้วนแล้ว กดบันทึก หลังจากนั้นผู้สมัครเริ่มทำการตอบแบบสอบถาม ซึ่งเป็นข้อบังคับของทางคปภ.และของทางบริษัท ทำการตอบแบบสอบถามให้ครบถ้วน และทำการอัปโหลดแนบไฟล์เอกสารต่างๆ สำหรับส่งเข้าบริษัท เช่น สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าบัญชีธนาคาร และเอกสารประกอบอื่นๆ ตามความจำเป็นของทางคปภ.ผู้สมัครตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลและเอกสารการสมัคร หากถูกต้องครบถ้วนแล้วให้กดถัดไป ทำการเซ็นเอกสารและกดปุ่มยืนยัน ในกรณีที่ต้องการเซ็นใหม่ สามารถกดปุ่มลงนามใหม่ ตรวจสอบเอกสารพร้อมลายเซ็นทั้งหมดอีกครั้ง ต่อจากนี้จะเริ่มเข้าสู่การนำส่งข้อมูลของผู้ค้ำประกัน โดยผู้สมัครยินยอมและยอมรับการเปิดเผยข้อมูลของผู้ค้ำประกัน จากนั้นกรอกข้อมูลเบื้องต้นของผู้ค้ำประกัน รวมถึงการระบุเบอร์โทรศัพท์และอีเมลของผู้ค้ำประกัน เพื่อส่งลิงก์ไปให้ผู้ค้ำประกันกรอกข้อมูลโดยละเอียดเพิ่มเติม เมื่อดำเนินการเสร็จ ระบบจะมีการแจ้งดังนี้ เมื่อผู้ขอใบอนุญาตดำเนินการสำเร็จ แต่หากผู้ขอใบอนุญาตติดคุณสมบัติที่จะต้องตรวจสอบเพิ่มเติม ระบบจะมีการแจ้งไปที่ผู้บริหารตัวแทนสังกัด ระบบ เอ แซด ดี ของตัวแทนประกันชีวิตจะแสดงสถานะขึ้นมา ให้กดไปที่ชื่อผู้สมัครเพื่อดำเนินการขั้นตอนต่อไป หากต้องการดูเอกสารของผู้สมัครอีกครั้ง สามารถกดปุ่ม Resume เพื่อดูได้ จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการยืนยันตัวตนของผู้ค้ำประกัน ให้เลือกส่งลิงก์ให้ผู้ค้ำประกันผ่านทาง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล หรือ Copy Link ส่งให้ช่องทางติดต่อส่วนตัวอื่นๆได้ ในส่วนผู้ค้ำประกัน เมื่อผู้ค้ำประกันได้รับข้อความให้กดเปิดลิงก์ยืนยันตัวตนได้เลย โดยทำ โอ ที พี ก่อน จากนั้นอ่านเงื่อนไขความยินยอม กดยอมรับและกดยืนยันเพื่อดำเนินการต่อไป เริ่มจากการถ่ายบัตรประชาชนก่อน จะมีคำแนะนำในการถ่ายหน้าบัตรที่ถูกต้องแสดงขึ้นมา เมื่อพร้อมแล้วก็กดปุ่มด้านล่างเพื่อทำการถ่ายได้เลย จากนั้นก็ทำการถ่ายหลังบัตร จะมีคำแนะนำในการถ่ายหลังบัตรที่ถูกต้องแสดงขึ้นมา เมื่อพร้อมแล้วก็ถ่ายได้เลย จากนั้นจะเป็นการถ่ายรูปใบหน้า หรือ Facial Recognition โดยระบบจะแสดงหน้าจอตัวอย่างในการถ่ายที่ถูกต้อง เมื่อพร้อมแล้วก็กดเริ่มถ่ายภาพยืนยันตัวตนได้เลย เมื่อถ่ายเสร็จระบบจะมีการแจ้งผลการยืนยันตัวตนของผู้ค้ำประกันออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ กรณีที่ได้ผลน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทำการถ่ายรูปใหม่อีกครั้ง กรณีที่ได้ผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่น้อยกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถเลือกที่จะถ่ายรูปใหม่ หรือยืนยันไปเลยได้ แต่มีโอกาสที่บริษัทจะขอเอกสารเพิ่มเติมภายหลัง และกรณีที่ผล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สามารถดำเนินการต่อได้เลย เมื่อยืนยันตัวตนสำเร็จให้กดปุ่มกลับเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ระบบจะสอบถามการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล เมื่ออ่านแล้วให้กดยอมรับ ในแถบด้านซ้ายให้กดปุ่มข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน ระบบจะแสดงรูปภาพและเลขบัตรประชาชนของผู้ค้ำประกันที่ถ่ายไปเมื่อสักครู่ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้วให้กดถัดไป กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วกดบันทึก และแนบไฟล์เอกสาร เช่น สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ค้ำประกันสำหรับส่งเข้าบริษัท ตรวจสอบเอกสารอีกครั้งและกดถัดไป ทำการเซ็นเอกสารและกดปุ่มยืนยัน ในกรณีที่ต้องการเซ็นใหม่ สามารถกดปุ่มลงนามใหม่ และตรวจสอบเอกสารพร้อมลายเซ็นทั้งหมดอีกครั้ง เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไป เมื่อการดำเนินการเสร็จ ระบบจะมีการแจ้งดังนี้ เมื่อผู้ค้ำประกันดำเนินการสำเร็จ ระบบ เอ แซด ดี ของตัวแทนประกันชีวิตจะแสดงสถานะขึ้นมา ให้กดไปที่ชื่อผู้สมัครเพื่อดำเนินการขั้นตอนต่อไป ในกรณีที่ข้อมูลของผู้สมัครและผู้ค้ำประกันผ่านการตรวจสอบเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการเซ็นเพื่อยืนยันข้อมูลทั้งหมด ตรวจสอบข้อมูลหลังจากเซ็นเรียบร้อยแล้วอีกครั้ง หากถูกต้องครบถ้วนให้ทำการกดปุ่มถัดไป จากนั้นให้ดำเนินการกดปุ่มส่งเพื่อส่งให้บริษัทดำเนินการต่อไป เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการสมัครเป็นตัวแทนประกันชีวิตแบบ Non Face to Face ที่นอกจากจะช่วยให้ตัวแทนประกันชีวิต ผู้ขอใบอนุญาตและผู้ค้ำประกัน ประหยัดเงินและประหยัดเวลาในการส่งเอกสาร ยังลดความผิดพลาดในการดำเนินการทำให้การพิจารณาเป็นไปได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย สมัครเป็นตัวแทนประกันชีวิตง่ายกว่าที่คิดกับ Allianz อยุธยา